สวัสดีค่ะ <laughs> บ่เห็นหู เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตร ขายของเก่ากินนะคะ เอฟ ซี วันนี้พามาดูกิจการย่าหน่อยนะ ขายของเก่ากินนะคะ เอฟ ซี ขายสมบัติเก่าๆ พา เอฟ ซี มาดูนะคะ วันนี้ทีมงานซื้อของเก่ามาเต็มเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ เอฟ ซี <laughs> เห็นไหมคะ เอฟ ซี ทีมงานซื้อของเก่า ย่าหน่อยก็ขายของเก่ากินนะคะ เอฟ ซี สมบัติเก่าๆ เห็นไหมคะ จะได้โนเวทพื้นที่ใหม่นะคะ เพราะว่ารกรุงรังมาหลายปีแล้ว บรรยากาศพื้นที่ย่าหน่อยนะคะ เอฟ ซี ตอนเช้าลมมากอากาศก็เย็น พามาดูจิตอีกกิจการหนึ่งนะคะ ของเก่าอยู่สิบปียี่สิบปีก็จะได้ออกวันนี้ล่ะค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ เยอะแยะจะได้รถหนึ่งอยู่บ่เท่าแก่จะได้เพราะรถอยู่บ่นี่
จั่งว่าติล่ะ <laughs> บ่พอดอกจ้ะ
โอ้ย สมบัติเก่าๆเก็บมาตั้งยี่สิบปีสามสิบปีนะคะ เอฟ ซี นี่ ย่าหน่อยทำใจแล้วก็เริ่ม ปรับปรุงพื้นที่นะคะ ลมมากเลย วันนี้ลมมากนะคะ เอฟ ซี ดูซิว่าจะได้กี่บาทวันนี้ จะพอได้ทำทุนไหม ลองดูนะคะ เอฟ ซี แล้วจะเอ่อจะได้มาทำทุนต่อนะคะ พื้นที่ย่าหน่อยนี่รกรุงรังมาหลายปี เป็นสิบยี่สิบปีนะคะ นี่เก็บไว้นี่ ย่าหน่อยเพิ่งทำใจได้ ว่าจะเก็บขายให้หมด แต่ก็ยังไม่หมดเท่าไหร่เราค่อยๆทำใจไปนะคะ คนโบราณก็อย่างนี้แหละ อะไรก็รักชิ้นนี้ก็รัก อันนั้นก็รัก สะสม ของหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงมันก็ลำบากเนาะ เราก็ต้อง รักของเราเป็นธรรมดากว่าจะทำใจได้ก็คิดอยู่หลายวันหลายเดือนนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะของเก่า ย่าหน่อย คิดใหม่ทำใหม่เนาะปีใหม่ เห็นไหมคะ ปีใหม่คิดใหม่ทำใหม่ ลองดู เผื่อมันดีกว่าเก่า ลองดูนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ การที่ไม่วางไม่ปลงมันก็ทำให้รกรุงรังอย่างนี้แหละ ย่าหน่อยเพิ่งคิดได้ ก็เริ่มปลง ของเก่ารกร้าน ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ เอฟ ซี เนาะถือว่าเป็นเงินสะสมก็แล้วกัน <laughs> เหล็กมันก็ขึ้นราคา <laughs> แต่ก่อนสองสามบาทเดี๋ยวนี้ได้เจ็ดแปดบาทก็ยังดีอยู่เนาะ ถือว่าฝากธนาคารไว้ก็แล้วกันอย่าคิดมากเนาะ เอฟ ซี เนาะ
โอ้ยหาย เอาแม่เลย เขาจะตีไปตัว
เก็บเลยจ้าย่าหน่อยรีวิวให้ เอฟ ซี ดู เห็นไหมคะแต่ว่าก็ยังรกรุงรังอยู่นะอยู่ทางโน้นนะ เดี๋ยวจะตะล่อมปู่ซ้ำก่อนเนาะค่อยขายอีก
หุ่นยอด
มีมีห้าอาชีพก็มีห้าห้าชิ้นส่วน อาชีพขายผ้าก็เหลือหุ่น <laughs> อาชีพขายไอ้ของเบ็ดเตล็ดก็มีชั้นวางมีอะไรของเก่า อาชีพรถดำก็มีไอ้ชิ้นส่วนรถดำนะคะ เอฟ ซี เก็บไว้ทีละอย่างสองอย่างมันก็เยอะไปเอง อาชีพขายผ้าก็ มีโต๊ะวางตลาดนัด <laughs> มีทุกอย่าง ลองดูซิว่าจะได้ทำทุนไหม จะได้มีทุนไหม อันนี้เอาไว้ โอ้ไปเลยไปเลยมันเก่าแล้วทำใจทำใจ เออมันยังพอมีเหลืออยู่ไว้ใส่ขวดปลาร้าอยู่ นะคะ เอฟ ซี เหตุผลเยอะแยะ
แต่ตอนเด็กเลย
บ้านย่าหน่อยก็จะได้แปลนวันนี้แหละ อย่างน้อยก็ เอ่อ ดูดีไปอีกนิดหน่อย ถึงจะไม่ ถึงจะไม่เอ่อเรียบร้อยทั้งหมด แต่ก็พอดูได้ เห็นไหมคะ เอฟ ซี พื้นที่ย่าหน่อยรกรุงรังไปด้วยสมบัติเก่าๆค่อยเปลี่ยนไปเนาะอ๋อลูกค้าเข้าร้านนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ได้หกนาทีค่ะ ลูกค้ากำลังเข้าร้านนะคะ เอฟ ซี ลูกค้ากำลังเข้าร้านอีกแล้ว ย่าหน่อยมีกิจการหลายอันหลายอย่าง <laughs> กิจการไม่ได้เวียกได้งานเถ้าแก่นะนี่เถ้าแก่
โอ้ยบ่แม่นเถ้าแก่ดอกครับ
<laughs> เถ้าแก่ซื้อของเก่าแล้วนี่ ทีมงานใหญ่ โอ้ยมาอะไรสวัสดีปีใหม่
อันตอนรอเสามาอยู่
อี ข่อยบ่ได้เฮ็ดเสาเด้ข่อยเศร้าหรอกข่อยเมื่อย
ได้ยินอย่างไรไม่เห็นหรอ
ยายยิ้มก็บ่เฮ็ดยายยาย
ซื้อสายบัตรเลย
ไปหาอันมั่งมีเด้อ
มั่งมีใช่หรอ
นั่นอยู่ไหว้พระถึงบ้านนั่นลูกแม่ยายบวยหลานชาย
แล้วรออยู่หัน
แล้วเขารออยู่อือเฮ็ดเสาเฮียนบ่
ก็
โอ้
เสาเฮียน
แต่ว่าเฮาเฮ็ดเฮียนเฮาก็ไปเอาอยู่อันนั้นเด้ล่ะอยู่
เจ้าต้องเพิ่นบ่
บ่อยู่หั่นมันมีแต่เสาน้อย
บ่
อืมอยู่ร้านอีหยังอยู่วางนี่อยู่วาง
พวกเฮียนละนะนะเห็นแต่นายค่ำอยู่อยู่หนองแสง
บ่ โอ้ <laughs> ไป
เออถ้าท่านเดี๋ยวจะไปถามมึงอยู่เนาะ
ไปถามเบิ่งมั่งมีกับสุเมธเด้อหลาน
แม่นแม่น หูจักเล่าอยู่
โอเคโอเค
ไป
โชคดีโชคดีปีใหม่
ครับครับ
จ้ะโอเค คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี เสียงแก้วก็อยู่ด้วยนี่ละไม่ได้ไปไหนหรอก เออ ได้เงินยังได้แล้ว คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงนี้ลงแล้วลงอีกนะคะ เอฟ ซี เมื่อกี้นี้ยังไม่เสร็จภาระขอขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ เคลียร์ของเก่าก่อนนะคะ